สรเนนะสหปัญจศีลานิยาจาวิสุงราคณทายะอาจา มะตติยัมปิมยังหาปัญจศีลานิยาจา พุทธังสรณังคัจฉามิ ปณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาเออานิทิเทนะสุขติงยันตินิพุติงยันติ อัตมา
สิทธิยัง สัพพพยวินาสาย
อัม สัมพุทธะ อะระหะโต สัม
นะครับที่จะมาเดินคาถานะครับจุดเทียนชัย
พุทโธ สัพพัญญุตญาโน ทัง โล กุโร ทังโฆ มัคคะปะลาโท จะอิเท ตารัตนัตยาเท ตา
เรียนเชิญท่านนายกสมทรงไทยเจริญบรรณกุล
สัมพุทธัสสะนะโม สัมมา สัมพุทธัส ม เต ยังมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังสังฆังเอเตนะสัจวัตเตนะ รัตนังปณิตัง สัม อินิมุตโตสัพพสันตาปวัตติโตตาภเวร ติปัง ยะถาภูโตจริยปุโต
นะครับ ถวายนะครับ เดี๋ยวนั่งลงคุณเจ้าจะอนุโมทนานะครับประพรมน้ำพุทธมนต์นะครับอย่าเพิ่งลืมนะครับยังไม่เสร็จพิธีนะครับอนุโมทนานะครับพระคุณเจ้านั้นจะได้อนุโมทนาผ่านไปทางสายมงคลหรือสถานที่ขณะนี้พระสงฆ์กำลังประพรมน้ำพุทธมนต์นะครับเสร็จพิธีแล้ว
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสา
อย่าเข้าไปใน
ติตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจโต สัพเพ สัพพโล โค วินาศตุมา ยังเพียงอายุโก ภวะอภิวา